ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ถ้าเกิดกรุงเทพเนี่ยมีตลาดนัดจตุจักรใช่ไหมครับ มีวังหลัง มีตลาดนัดรัชดาประมาณนี้นะฮะสระแก้วแน่นอนมีโรงเกลือนะฮะ ที่นี่ที่ pattani ก็ไม่ยอมแพ้ไม่น้อยหน้า เช่นเดียวกัน เขามีตลาดนัดมือสองนะฮะ อยู่ใจกลางเมืองเลยทีเดียว ที่นี่นะฮะมีชื่อเรียกว่า ตลาดจะบังตีกอครับ ตลาดจะบังตีกอนะครับเป็นตลาดที่รวบรวมสินค้าพื้นเมือง โดยเฉพาะสินค้ามือสองทุกอย่าง ตั้งแต่เสื้อผ้าทั้งของผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่วัยชรา มีหมดครับ หมวกรองเท้าถุงเท้า ชุดว่ายน้ำแม้แต่ชุดชั้นในก็ยังมีเลยครับ เอกลักษณ์ของที่นี่นะครับเขาจะปิดถนนแล้วก็นำสินค้ามาเปิดกระสอบขายกันบนถนนนี่แหละครับ หรือไม่ก็แขวนไว้ตามร่มของแต่ละร้านอย่างที่เห็นละครับท่านผู้ชม ก็มาเจอร้านนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ น่าจะเป็น ร้านที่มีของดีของเด่นของดังนะฮะ คนมากันเพียบเลยก็เปิดกระสอบเลือกกันเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่า น่าจะมีอะไรโดนๆบ้าง ก็ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณสามตัวร้อยนะฮะท่านผู้ชมครับสองตัวร้อยอ่ะพี่ ไม่ใช่สามใช่ไหมพี่ โทษทีนะครับพูดผิดสองตัวร้อย อันนี้รื้อได้เลยนะพี่
ได้เลยครับ
ต้องรื้อต้องคุย ไอ้สองสองตัวนั้นพี่เอาแล้วฮะพี่ เอาแล้วฮะ ช้าไปนิดหน้ามาเช้ากว่านี้หน่อย นี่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  เป็นไง work ไหม เฮ้ย อันนี้ก็สวย ตรงไวครับแถวนี้สองตัวร้อย
สองตัวร้อย ปกติสองตัวร้อยวันนี้พิเศษเลยร้อยเดียวสองตัว
เอ๊ะ มันเท่ากันนี่พี่ <laughs> ตัวตัวนี้โอเคนะ แต่ ไม่รู้ลายมันน้อยไปป่ะ ไม่ได้มีแค่หน้าร้านอย่างเดียวนะผู้ชมครับ หลังร้านยังมีครับ ดูได้นะพี่ สวัสดีครับ เฮ้ย อันนี้ก็สวย ลายเวสป้าด้วย ดูลายซะก่อน ขายทุกวันมั้งครับพี่
ที่นี่ก็คือจันทร์กับพฤหัส และตลาดมันจะมีทุกวันเวียนไป
ครับผม อือฮึ
พรุ่งนี้ก็เอ่อยะลาสงขลา
ครับผม
นราธิวาสมันก็เวียน
อย่างนี้พี่ก็ต้องเดินสายปะ
ใช่
พี่ก็ขายทุกที่
ใช่ก็ไม่มีหน้าร้านก็แผงลอยอย่างเงี้ย ก็พวกนี้ที่เขาคัดคัดก็ขึ้นไปขายกรุงเทพ
ครับผม อ๋อ ไอ้ที่เราเห็นอยู่แบบหน้าลงหน้ารามสวนอะไรเงี้ย
สวนจตุจักรใช่ใช่
โอ้ยอย่างนี้ถึงกรุงเทพเนี่ย ตัวนี้ผมซื้อไปห้าสิบบาทไปขายกรุงเทพอาจจะตัวละสี่ห้าร้อย
ใช่ใช่ สองสามร้อยใช่
เหรอครับ
ห้าร้อยกำไรสองสามเท่าได้ชัวร์
เหรอครับ เฮ้ย
ยิ่งถ้าเป็นแบรนด์เนมดังๆ
โอกาสทางธุรกิจเห็นแล้ว
<laughs> เรียนอยู่เงี้ยดีแล้ว
แต่ แล้ว <laughs> อย่าเลยนะพี่
<laughs> เป็นคนของประชาชนนี่แหละดีแล้ว
ก็ สรุปแล้วนะท่านผู้ชมครับ ได้มาตัวเดียวตัวที่ ใส่อยู่เนี่ยครับ เป็นไงบ้าเหอะไหม ผมร้อนนะขอถอดก่อนได้ไหมเดี๋ยวเดินลุยต่อครับยังมีอีกหลายร้านมากๆมาเดี๋ยวเขาจะปิดซะก่อน ยีนครับท่านผู้ชมครับที่นี่มีเยอะจริงๆผมนึกว่าจากตุจักรเยอะแล้วนะฮะมาเจอที่นี่หน่อยมีครบทุกแบบทุกไซส์จะริมแดงริมเขียวริมเหลืองมีหมดครับลองมาดู ขอทางหน่อยครับ โอ้ย เจอทางแล้ว สวัสดีครับพี่อันนี้เขาเรียกว่ากริดไหมพี่กริดโบราณเลยเหรอพี่ กริดโบราณครับท่านผู้ชมครับ ของโบราณอันนี้ก็ยังกริดอยู่ครับพี่ มีดเอาแล้วพี่ไม่ให้กริดมีดนะครับนี่เป็นของปัตตานีเลยนะพี่ ปัตตานีเลยนะฮะ เออเข็มทิศบนเรือ ใช่ เข็มทิศนะฮะเข็มทิศโบราณ ราคาพี่ สองพัน อืม สองพันต่อได้ไหม ต่อได้อะขอให้อยากให้ได้ก็บอกแล้วกันเยอะครับของเก่าของโบราณที่นี่ก็มีเหมือนกัน ลุยต่อวันนี้คึกคักมากตลาดแห่งนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ ก็มาถึงปัตตานีนะฮะห้ามพลาดตลาดนี้เด็ดขาดนะฮะก็มีกันทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยง ก็มากันนะฮะของดีๆเด็ดๆเพียบคนน่ารักบรรยากาศดีมาถึงปัตตานีห้ามพลาดครับ ท่านผู้ชมครับถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยแดดเปรี้ยงๆอากาศร้อนๆนะฮะเราก็มักจะหาแบบที่เย็นๆแอร์เย็นๆร้านกาแฟกาแฟเก๋ๆนั่งกรุงเทพมีเยอะครับที่ปัตตานีก็มีเหมือนกันอย่างนั้นแต่อย่างนั้นเราไม่นั่งมันจะเหมือนชาวบ้านเขาที่ปัตตานีต้องนั่ง outdoor outside ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่างที่เห็นแล้วฮะไม่ใช่แค่บรรยากาศดีนะฮะ อาหารต้องเลิศต้องเด็ดแน่ๆแถวนี้นะฮะแถววงเวียนมอเนี่ยขึ้นชื่อครับท่านผู้ชมครับเรื่องมัตตบะเรื่องโรตีกาแฟร้อนกาแฟโบราณชาร้อนชาเย็นมีครบหมด เราสั่งมา สี่ห้า อย่าง วันนี้เนี่ย เราจะมาลองชิมกันให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเต็มๆเลย ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วอร่อยแค่ไหน แน่นอนนะฮะท่านผู้ชมครับมี โรตีอย่างที่เห็น แป้งมาร้อนๆเลยนะฮะจานแรกนี่ก็คือ โรตีน้ำแกงจุ่มลงไปนะฮะที่น้ำแกง อร่อยกำลังดีครับโดยเฉพาะกินกับโรตีเยี่ยมครับหนึ่งอย่างแน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือ มัตตบะนั่นเอง ดูไส้ซะก่อน น่ากินมากๆมาร้อนๆอีกเหมือนกันจิ้มลงไปนี่น้ำจิ้ม ขั้นตอนสุดท้ายนี่ขั้นตอนนี้ผมชอบมาก อือหือ อันนี้ work สุดๆครับมาต่อที่เขาเรียกกันว่า ลูกครึ่งข้างในเนี่ย ก็มีทั้ง ข้าวโพด แล้วก็มีกล้วยแล้วก็ แป้งข้างนอก ถ้าใครชอบ แบบหวานๆครับกล้วย เช้าๆนะครับผมว่าอันนี้เนี่ย น่าจะ work มากๆแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ต้องตบด้วยเครื่องดื่มร้อนๆนะฮะ จะเป็นชาร้อนแบบผมหรือว่าจะเป็น กาแฟร้อนหรือว่าจะเป็นโอวัลตินร้อนก็ได้หรือว่าถ้ามันร้อนไปนะฮะอยากได้อะไรเย็นๆที่นี่เขาก็มีเหมือนกันก็เอานี่แหละนะราดใส่น้ำแข็งไปเย็นชัวร์นะฮะจะเป็นชาเย็นกาแฟเย็นหรือโอวัลตินเย็นน้ำคงน้ำขวดที่นี่มีครบทุกอย่างครับ ก็อย่าลืมมากันนะฮะท่านผู้ชมครับร้านนี้เนี่ย หาไม่ยากครับอยู่ตรงวงเวียนมอแถวนี้เขารู้กันหมดนะฮะถ้าเกิดมอท่านผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะมันคืออะไรที่ไหนก็มหาวิทยาลัยสงสงขลานครินทร์นะฮะวิทยาเขต pattani นั่นเอง ก็ มากันนะฮะไม่ต้องรีบมานั่งแช่ ทานอาหารอร่อยๆซึมซับกับบรรยากาศ work ครับ